เอาตอนนี้เดินทางออกจาก ที่หมายนครพนม มุ่งสู่จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้เขาถึงอำเภอเซกากำลังสิเข้าเซกา จุด มุ่งหมายก็คือหาด
คำสมบูรณ์
คำสมบูรณ์ แห่ง อำเภอ หยังตอม
บึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลง
มันก็เนี่ยสมบัติคลิป
มื้อนี้นี่ ผ่านมาแล้ว จากจังหวัดแล้วตอม
หา
หาจังหวัดอุดร สกล
นครพนม
นครพนม
บึงกาฬ
บึงกาฬหนองคาย
เกือบได้ไปมุกดาหาร
เกือบได้ไปมุกดาหารอีก 30 โล
เกือบมุกดาหารนี่ภู เหล็กไฟนี่อยู่จักโล20 30 กว่าโลเนาะ
อืม
เอาพ้อกันที่หาดสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย โอ้อำเภอเสียกาพี่น้องเอ้ยเป็นตะมวนแต่นี่ครับวันที่13เมษายนเด้อ2567เด้อนี่พูดอ่ะมึงดูผู้สาวซ้ำหน่อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะมึงดู เห็นสงกรานต์เป็นตะมวนคือหยังนี่อำเภอเสียกา พี่น้องเอ้ยในตัวอำเภอเลยนี่เด้อ ผมก็สิได้มาแล้วถ้าเกิดเป็นคนมาเนี่ย นั่งอยู่รถเนี่ยว่ามันแปลหมดทุกคนเนาะลุงป้อมเนาะ
แม่น
ข้างแรกนี่เนี่ย
ก็ทำมาหากิน
มาน้ำกันซอยกันทำมาหากินตัวแล้วก็ซอยกันเข้าไปกดไลค์ได้ลุงป้อมไว้ ใน YouTube ช่องไอ้สมไม่ไทยมีแยงเจ้าขั้นได้ดังหลายๆคนนี้สิเปลี่ยนอยู่ดอกเป็น ไอ้สมไม่ไทยสนุกสแนวน้ำเขาอยู่ดอก
ให้การสนับสนุนกดไลค์จนคู่มือบ่มีไลค์แล้ว
แม่น <laughs> ก็มีแต่ไทยเดียวกันนี่ละกดโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปใส่มาใส่ก็ว่าบ่มีเคก็ย้อนมากดมือให้กันนี่ละกดนิ้วให้กันนี่ละไล่ขึ้นเบิดแล้ว
โอ้มื้อนี้
พี่น้อง
มาหลายจังหวัดเด้นี่มื้อนี้นี่แหละเป็นปีแรกที่เที่ยวพร้อมละ
อ้วนอ้วน ตั้งหรือนอน
นอนนี่แหละ
เหรอ
YouTube ก็นอน
เบิ่งดูล่ะขนาดทันได้ขับ
พุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ก็เลยแต่มวนบ่ไปท่าบอ
อำเภอเสียกามึงดูพุ่นน่ะมึงดูหันเบิ่งผู้สาวดูพุ่นน่ะ
ไปแต่ว้ายมึงตำรวจ มึงตำรวจได้เป็นตาฮักแท้
มึงดูล่ะ
ได้ตำรวจ
ตำรวจตำรีกับพุ่นน่ะเห็นบ่
อันนี้
โอ้เบิ่งเลยแย่งมึงดูพุ่นน่ะในตึกในลานพุ่นน่ะมึงดู โอ้ยพุ่นน่ะมึงดูรถแห่เต็มเลยพุ่นน่ะ
โอ้แสดงว่า
น่าเลี้ยวขวาเด้อ
ฮะ
เลี้ยวขวาเด้อข้างหน้านี่
เลี้ยวขวาบ่ว่าเขาเจ้าเฮียเขาเจ้าเฮีย
เรียกว่าเป็นแท่ง
โอ้แสดงว่าพี่หน่อยไปทางนี้บ้านแพง
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา หาดสมบูรณ์พุ่นน่ะเขาเจ้าเรียนสงกรานต์หาดคำสมบูรณ์เว้าซอยได้ไหมล่ะ
หาดคำสมบูรณ์ 13เมษาลำเพลินอ้าว
นี่เห็นบ่คนขึ้นมาจากหาดสมบูรณ์มึงดูคนขึ้นมาหลายกว่าคนลงอีกเด้อตอม
ไปแล้ว เออ
ใจบ่ถังสิรถ
แสดงว่า
Let's go
ตอนนี้คนเต็มหาดแล้ว
วันนี้เรา มาหาดคำสมบูรณ์กันนะคะ เยือนถิ่นเก่า
คิดเบิ่งว่ามาจากอุดร
เจ้าของถิ่นบ่เคยมาเที่ยว
มาเที่ยวหาด อยู่บึงกาฬเนาะ
ได้ถามทางมาขับทางติ มีแต่น้ำทะเลลูกทะเลน้ำจืด
ทางลงหาดสมบูรณ์โอ้สวยนะ
หาดคำสมบูรณ์
หาดคำสมบูรณ์น่ะ
โอเค
ไม่มีหรอกค่ะ
มื้อนี้เราขี่รถประมาณจักร้อยโลนี่ สี่
อะไรเอาตัว
โอ้ยว่ามันซีนั่น
บ่
ตั้งแต่ไป นครพนมก็เกือบ300โลแล้ว
200 300
ว่าง่ายๆคำมันฮอดเกือบฮอดกายโคราชเลย
ชลบุรี
ไปทะเลได้เลยเดะนี่ไป2,000
คิดว่าเขาออกมาแต่ตี
ได้ครับ
4พุ่นล่ะตี 4 ครึ่ง
ตีสี่สิ
เดี๋ยวทริปหน้าแม่พาไปทะเลนะครับ
อัดไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ตอมมันจะ อัดไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ โอ้ปีนี้ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยบ่เคยขี่บ่ออกจากบ้านจักเทื่อน่ะหลายปีแล้วว่ามันบ่ม่วนปีนี้ออกมาใคร คนเล่นผ่านมาหาจังหวัดนี่เล่นหมดทุกจังหวัดเลยเนาะ เล่นน้ำม่วนหลายปีนี่
อีจอยบ่อยากเล่นน้ำเพราะหยังบ่น้อน้องจอยเนี่ย
เล่นน้ำดีครับปีนี้โอ้เป็นตะกลับมาบ้านอยู่ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ ปีนี้เล่นคู่หมองคู่บอลน่ะรถเล่นตามอัธยาศัยเลยทาแป้งกันก็ได้ผู้ใดเห็นบ่ หน้าตาขาวจนว่อนแจ้นแว่นบ่แม่นหัวงอกนี่ ออกจากบ้านมาเป็นคนหนุ่มนึงมาครับเข้าบ้านเป็นผู้เฒ่าหัวงอกเมื่อถือแป้ง เห็นบ่ ขนาดบ่แม่นในเมืองนี่นี่ บ้าน เขาเอิ้นว่าชนบทเด้นี่มึงดูล่ะ ชนบทก็ยังเล่นคักปานนี้นะครับส่วนในเมืองสิเป็นจังไดเอา
เขาเจ้าขึ้นหาด เขาเจ้าขึ้นหาดมาเบิดแล้ว
มึงดูล่ะ เห็นบ่ผู้สาวส่ำน้อย ขี้ไคคอกะกำลังหล่อน <laughs> โอ้ม่วน เห็นบ่คู่เฮียเห็นบ่
อันนี้บ้านอิหยังนี่ บ่แม่นบ้านนางเอื้องดอยบ่นี่
บ้านเรื่องดอยบ้านหยัง
จักๆหอยโข่ง
บ้านหอยโข่ง
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าขึ้นมาแต่หาดแม่นเลย
แม่นครับ
มันเปียกเบิด
พี่น้องของพวกของฝ่ายพันตาพันใต้ทุกเขียว พบกับช่องไอ้สมใบไทยเดินทางมาจากนครพนม สกลนครแล้วก็บึงกาฬณ หาดคำสมบูรณ์ หาดคำสมบูรณ์อยู่ บึงโขงหลง บึงโขงหลงลงหาดมาแล้วนี่ โอ้น้ำงามมาก อันนี้ โอ้เย็นดีอยู่ เนาะ โอ้น้ำลึกมากหรือเปล่าเนี่ย โอ้รอฟัง
อ่ะนะแล้วแต่
นั่งเฉย
มาไปนั่งกินข้าว
นั่งไหนเอาก็เดินเลยคอยจะไปนั่งตรงไหน เดี๋ยวเดินไปดูวิวก่อนสิ
สวยไหม
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวพ่อลงไปถ่ายคลิปเฉยๆ
ถ่ายคลิปไหม
ใช่
เรามาเที่ยวอันนี้นะคะอยู่บึงกาฬนะคะข้ามจังหวัดมาเลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ อยู่ที่อะไรหาดคำสมบูรณ์
นี่ไงคนที่ชื่อสม
บึงโขงหลง
ดูทุกคนน้ำใสมาก
ใช่บึงโขงหลงบึงโขงหลงเดี๋ยวไปดูหาดกัน ไปดูหาดกัน ปาดมาห้าวเลยอะ ปาดทะเลตัวนี้ ทะเลชัดๆเลยปาดคน ทะเลชัดๆเลย ปาดหาดมันเหย้าไปเลยตัวนี้ โอ้ ต้องไปทะเลยากเด้อนี่ น่าจะเป็นเกาะนู้นมั้งเกาะที่ว่า นู้น โอ้ทะเล ผมมามันจ่อบนตาราง
ไม่เอาอ่ะเล่นด้วยได้ไหม
ปาด คนเยอะมาก
เล่นด้วยได้ไหม
ถามต่างได้ถามพ่อลูกตัวตาบ่พาลงเด้อตาขับรถ เอา ว่ามันผู้ใดมันป่ามีบ่ใส่หมวกอยู่หั่น
ได้หมวกเขาเป็นสาวได้แหละลูก
พ่อตอบก็ใส่หมวก
อันนี้เป็นสาวปะ
โอ้คนหลายดี เนาะ คุณน่ะป๊อดบ่ดันเป็นหยังเกาะไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ลูก
ฮะ
อันนี้ไม่ลอยน้ำอยู่นี่
อะไร banana boat
ไม่ใช่เจ็ตสกี
เอาก็นี่ก็ banana boat
บานาน่าโบทลากโอ้ตัวหุ่นไม่เป็นตะขี้แม่บานาน่าโบทตัวหุ่นแม่ โอ้ยซ้ำไปทะเลแล้วโอ้ทอบเอ้ยอยู่นี่ก็ได้ อ้าวเขาเจ้าเท่กระจาดได้ป่ะมังหันหอดฟังแล้วเด้
2 4 6
ลองดูอันน้อยๆลองดูตอม อันน้อยๆลองดูฟ้าบางทีสามคนลองดูอันน้อยๆพูนเนี่ย คลิปสั่น ไปแล้วโอ้ย บรรยากาศดีปันยังปะมีพุ่นน่ะร้อนอยู่สว่างหมดแล้ว ต้นไม้ต้นไรเย็นดีคือหยังเนาะนี่เนี่ยตัวนี้เป็นตะขี้ปั๊มเนี่ย ตามปั๊มคือเป็นตะมวนมันสูงไหมนี่แม่ตัวนี้แม่ ตัวนี้
ไปยืน ให้ได้ลงไปเลิกๆเอามันไปเล่นสิ
เหี่ยวไปเหี่ยวลงน้ำเลยบ่
จะไปเยี่ยวลงทะเลได้ยังไงมันจะ
จะไปเที่ยวลงทะเลได้ไงโอ้โหจิตสำนึกดีมากลูกเอ้ย
เอาเขาไปพากันกลับง่ายวัน ไม่ทันแล้ว
ออกมาจากบ้านเอื้องดอยหอยสัง บ้านอะไรนะตอม
บ้านโคกคง
บ้านโคกโขงนะเมื่อกี้เนี่ยว่าจะโทรหาเอื้องดอยอยู่แต่ไม่ได้โทรหาเอื้องดอยโทรหาพี่หนุ่มก่อน อันนี้หนองอะไรนี่เอื้องดอยนี่
หอยโคกคง
นะ พรเจริญ ถิ่นเก่านี่คือโรงเรียน พรเจริญ
ทางโค้งฉัน
ร้านอะไรนะที่มานั่งประจำ
ทางโค้ง
ร้านทางโค้งเหรอ นี่ไง
อ้าว
โอ้เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนู้นหอนุ่น นี่ไงหอที่เคยอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านนี่ไง
เออ
ข้างหลังทุ่ม
คิดถึงหอเก่าฉัน
เขาจะกินเราอยู่ โรงเรียนพรเจริญวิทย์เลย เลยไปเข้าห้องน้ำก่อนจริงๆแล้วเขาจะเลี้ยวซ้ายออกไปเขาไร่เลย สี่แยกทั้งนานะ
ความทรงจำครั้งหนึ่งนะเนี่ย
อำเภอพรเจริญ เดี๋ยวจะพาไปที่หน้าว่าการ
เนี่ยบักน้อยๆสองบักนี่
โอ้เอาอยู่แล้วหน่อย
วันนี้เลียวันนี้เลีย
<laughs>
โอ้ร้านเยอะมากเลยนะพรเจริญตอนนี้น่ะ
เออเอ้า
ร้าน
อีก 600 เมตร
ทำ
เลี้ยวขวาที่ถนนหมายเลข 2095
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เออเขาเราปักที่ว่าการไง มันก็เลยบอกเลี้ยวขวา
แต่ก่อนหม้องนี้มันไฟแดงแม่นบ่
ไฟแดงนี่แหละสามแยก
เอ๊ะมันก็มีแต่โตวิสัยก็บ่ไปเลย
บ
บ่ครับสิพาไปเข้าห้องน้ำก่อน
่นี่ปั๊มทางหน้านี่ใกล้ๆนี่
อ๋อ
มันมีปั๊มปตท.
แล้วบัดที่นี่มันบ่มีปั๊มเลยเด้บัดนี้
ต่อไปยาวฮอดเสาไร่เลยเด้
ไปฮอดโซ่เลยเด้
ฮอดโซ่พุ่นน่ะจั่งสิมี
เอาความจริงเขาก็ออกทีหลาติ
เลี้ยว
จ้า
แม่นจริงๆเขาเลี้ยวนี่ออกเลย
ขวาที่ถนนหมายเลข 2095
พาไปเข้าห้องน้ำก่อนคราวเดียวใกล้ๆนี่อยู่หน้าที่ว่าการนี่
เป็นไงลูก
โอ้บ่ได้มาโดนกันตั้งแต่ตอมใหญ่นี่ก็เจริญไปตั้งหลาย ข้าวต้มโต้รุ่งก็มี
เยอ
อิหยังมีหมดหลาย
พี่หมูแดงที่ทำงานพี่หมูแดง
นี่ที่ทำงาน
ปูซอ
เจ๊หมูแดงอันนี้ปู่สาธุปู่
สาธุ
แต่ตำแห่นี่แหละครับ
อยู่ที่ว่าการ
นี่อยู่หน้าที่ว่าการนานนี่ละหน้าปั๊มน้ำมันเขาสิ 4:55เดินทางแต่ตี 4ตอนนี้ฮอดที่ว่าการ อำเภอพรเจริญ ที่เก่าที่เดิมที่เคยมาอยู่ แต่4 ปีขึ้นหลังที่ตอมเคยมาอยู่ ปั๊มน้ำมันหน้าที่ว่าการอำเภอพรเจริญโอ้ บ่ได้มาหลายปีแล้ว4 ปีกว่า อำเภอพรเจริญ